เราเดินทางกันต่อเลยดีกว่าค่ะพี่หนุ่ม
ขออนุญาตไปที่ศาลหลักเมืองเมื่อสักครู่อีกทีหนึ่งเพราะว่าที่นั่นเนี่ยเราบอกยังไม่หมดนะครับ
ได้ อือฮึ
ที่จริงที่ที่เสาหลักเมืองที่ว่าเนี่ยนะครับเขามีการบูชานะมิสลา
บูชาอะไร
เอ้าสมมุติว่าจะบูชาหลวงประจักษ์ศิลปาคมเนี่ยนะครับ
ค่ะ
คุณจะต้องถ้าเผื่อขอพรท่านนะ
ค่ะ
ถ้าได้นะสิ่งที่ท่านชอบคืออะไรทราบไหม
คืออะไร
ดาบ
อืม
สองม้า
ค่ะ
สามขนม
แสดงว่าท่านเป็นนักรบแน่เลย
เออใช่ฮะ
ใช่ไหม
ก็สมัยนั้นนะรศร้อยสิบสองอะตอนนั้นเรามีในเรื่องของประเทศมหาอำนาจไง
อ๋อ งั้น
แล้วท่านมาตั้งกองทัพอยู่ตรงนี้
งั้นแสดงว่าท่านปกป้องเมืองที่นี่นั่นแหละนะคะ
อืม ถูกต้องฮะท่านปกป้องเมืองตั้งแต่หนองคายมาแล้วท่านก็มาสร้างเมืองอุดรธานีฮะ
ค่ะ
อันนี้ส่วนหนึ่งนะครับถ้าเผื่อไปใครไปกราบท่านนะครับส่วนที่สองของที่ศาลหลักเมืองเนี่ยฮะ
อือฮึ
ยังมีพระพุทธรูปนามว่าหลวงพ่อพระพุทธโพธิ์ทอง
อืม
พระพุทธรูปองค์นี้เนี่ยเขาขุดค้นพบแต่ว่าประวัติเนี่ยไม่ได้บอกแน่ชัดว่าค้นพบมาจากที่ไหนกันแน่
ค่ะ
แต่ว่าตอนที่ค้นพบเนี่ยเสร็จแล้วก็อัญเชิญมาประดิษฐานที่จังหวัดก่อน
อือฮึ
ต่อมาเนี่ยเมื่อมีการสร้างเสาหลักเมืองขึ้นหรือว่าศาลหลักเมืองเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
ก็อัญเชิญมาประดิษฐานที่บริเวณศาลหลักเมืองฮะ
อืม
แต่ว่าเหมือนกันนะลักษณะการไปกราบไหว้ก็จะต้องเป็นดอกไม้สดๆเหมือนกัน
ค่ะ
ดอกบัวดาวเรืองก็จะต้องเป็นของสดทั้งสิ้นนะฮะ
อ๋อ
ก็แน่นอนส่วนหนึ่งเนี่ยนะครับถ้าเผื่อคุณไปขอพรเนี่ยก็แน่นอนนะครับว่าคุณก็จะได้สิ่งที่สมความปรารถนามาด้วยนะครับ
ค่ะ
อันนี้โอ้โหนุสราฮะ
ทำไมคะ
สุดยอดสองสิ่งแล้วนะฮะ
อ่า ใช่
สิ่งที่สามฮะ
อ่า ไปต่อ
ท้าวเวสสุวรรณ
อยู่ตรงไหน
ก็อยู่ที่เสาหลักเมืองเนี่ย
อ๋อ
ท้าวเวสสุวรรณเนี่ยคือท่านยืนเด่นเป็นสง่าเลยแต่งเต็มยศเลยเป็นรูปยักษ์ใช่ไหมท้าวเวสสุวรรณเนี่ยนะครับแต่ว่าเขาบอกว่าท่านเนี่ยเปรียบเสมือนเป็นเทพที่ดูแลเมืองอุดรธานีคือปกป้องเอาว่างั้นเถอะนะครับแต่ว่าถ้าคุณจะไปขอพรท่านเนี่ยท่านชอบอะไรทราบไหม
ค่ะ อืม ค่ะ ชอบอะไร
ข้าวเหนียว
อ๋อ
ข้าวเหนียวแต่นอกจากข้าวเหนียวต้องมีข้าวเจ้าด้วยนะแล้วก็
อ๋อ
ประเภทของปลาทอด
อ๋อ ค่ะ
ไก่ทอด
อือฮึ
เขาบอกข้าวต้มมัดเนี่ยท่านชอบมากเลย
อือฮึ
อันนี้เป็นเรื่องที่เขาบันทึกเอาไว้
ค่ะ
จริงหรือไม่คุณก็ลองไปขอพรดูเขาบอกว่าถ้าเผื่อท่านไปโดนคุณไสยมา
อือฮึ
เขาบอกว่าถ้าไปบอกท่านเนี่ยส่วนใหญ่ท่านที่โดนคุณไสยมาเนี่ยจะหาย
อืม
นะครับจริงหรือไม่ก็ลองไปกันแล้วกันนะครับ
ค่ะ
ในส่วนหนึ่งของตัวเมืองอุดรธานีครับ
เราเดินทางไปกันต่อเลยดีกว่าค่ะพี่หนุ่ม
ได้ครับ
ใช่
พูดถึงอุดรธานีเชื่อเลยว่าเมื่อปี
อือฮึ
สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ที่ผ่านมาเนี่ย
ค่ะ
ในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ สิบสี่ กุมภาพันธ์เป็นวันอะไรฮะน้องสลา
วันวาเลนไทน์
วันแห่งความรัก
ใช่
จำได้ไหมว่าที่อุดรธานีเขามีทะเลบัวแดงแล้วที่ทะเลบัวแดงแห่งนี้ล่ะเขาก็มีการไปจูจีแต่งงานกันที่ในทะเลบัวแดงอยู่ที่หนองหาน
อืม ค่ะ
ที่นี่มีพื้นที่ ส องหมื่นสองพันห้าร้อย ไร่
อ๋อ
มีดอกบัวแดงเต็มไปหมดเลย
อือฮึ
คล้ายๆทะเลสาบกันคุณสลา
อา
งั้นในช่วงนี้ครับเป็นช่วงที่ทะเลบัวแดงของหนองหานเนี่ยกำลังบานสะพรั่ง
อือฮึ
เต็มบริเวณนี้ทั้งหมดเลย แล้วยิ่งไปชมนุสลา
ทำไมคะ?
ต้องไปเช้าๆหน่อยนึง
อา ดอกกำลังเริ่มบาน
อ่ะถูกต้อง
อาใช่ไหม ถ้าเกิดไปตอนเย็นมันอาจจะหักคอแล้วคือคอมันอาจจะหัก
อ่ะถูก
ไม่ใช่หักคอ นะ
<laughs> ถ้าไปสายนอกจากมันจะดูไม่สดชื่นแล้วเนี่ย เรายังร้อนด้วย
ใช่
แล้วที่นั่นเขามีเรือเอาไว้บริการ
อือฮึ
คุณก็เช่าเรือฮะ
ค่ะ
เขาก็พายไป
อือฮึ
วิ่งไป
อืม
ผ่านดอกทุ่งบัวแดงทั้งหนองหาน
อืม
อรรถรสของความสุข
อีกแบบหนึ่ง
คุณหาไม่ได้แล้ว
ใช่
ต้องไปที่หนองบัวหารอำเภอกุมภวาปีอุดรธานีจ้ะ
หนอง หนองหานใช่ไหมคะ
ถูกต้องค่ะ
อาอำอ่า อยู่ที่หนอง
อำเภอกุมภวาปีค่ะ
อา นะคะ
ที่อุดรธานี
ลองเดินทางไปดูอีกหนึ่งบรรยากาศสำหรับการเดินทางแบบนี้
อืม ครับ ถูกต้อง
อ่า แล้วนอกเหนือจากนี้มีไปไหนอีกหรือเปล่าคะพี่หนุ่ม?
อ้าวนุสลาฮะจะเล่าให้ฟังว่า ตอนนี้เนี่ยนะฮะที่เราได้มีโอกาสพูดคุยถึงเรื่องการเดินทางท่องเที่ยวทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือ
ค่ะ
ก็คือภาคอีสานเนี่ย
อือฮึ
เมื่อการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยภาคตะวันออกเฉียงเหนือเขาได้จัดงาน เทศกาลเที่ยวอีสานผ่านไปแล้วเมื่อ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบเจ็ด เนี่ยแล้วในวันที่
อืม
ยี่สิบห้า นะครับท่านผอ.พัฒมาศวงศ์พัฒนศิริเนี่ย
ค่ะ
ท่านได้แถลงข่าวว่าปี
ว่า
สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ที่ผ่านมาเนี่ยมีนักท่องเที่ยวเข้าไปเที่ยวทางภาคอีสานโดยภาพรวมเนี่ย สี่สิบเปอร์เซ็นต์
อืม
น้องอิสลาใน สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยสร้างรายได้ในภาพรวมของภาคตะวันออกเฉียงเหนือเนี่ย
ค่ะ
แปดแสนล้านบาท
โอ้โฮ
ก็ถือว่าเยอะนะ
ค่ะ
พี่หนุ่มก็มานั่งวิเคราะห์แล้วก็ดูว่าเอ๊ะเราก็ทำรายการกันไปนานเห็นนะครับหลักๆที่มีผู้คนเดินทางไปท่องไปเที่ยวกันในช่วงอากาศหนาวหนึ่งฮะเมืองเลย
ค่ะ อา ใช
ใช่ไหมค่รับเมืองเลยก็จะไปที่ไหนฮะด่านซ้ายไปที่อำเภอภูเรือไปสัมผัสอากาศไปสัมผัสดอกไม้
ใช่
ไปที่เชียงคาน
ถูกต้อง
อันนี้ที่หนึ่งที่สองเนี่ยครับหนองคายฮะ
อาใช่
หนองคายในส่วนหนึ่งคนก็ไปดูในเรื่องของบั้งไฟพญานาค
พญานาค
อันนี้ก็ไปสัมผัสไปไหว้พระหลวงพ่อพระไสยนะครับ
ค่ะ
ส่วนที่สามอันนี้ใกล้กรุงเทพมหานครครับ
นั่นคือนครราชสีมา
อ่ะถูกต้อง
นะคะเพราะว่าโด่งดังมากสำหรับปากช่อง วังน้ำเขียวแล้วก็เขาใหญ่เนี่ย
อ่ะถูกต้อง อ่า
ซึ่งจะมีบรรยากาศที่หลายคนกำลัง เขาเรียกว่าคนเมืองกำลังขวนขวาย
ใช่ ถูกต้อง
ในการใฝ่หานะคะ อากาศแบบนั้น
ถูกต้องฮะ
นะคะ
น้องนิสลาฮะในช่วงตั้งแต่ธันวา
อือฮึ
มกรา
ค่ะ
กุมภากลางเดือนเนี่ยที่พักแถวปากช่อง เขาแผงม้าวังน้ำเขียวถึงจะว่าง
วังน้ำเขียว
แต่ช่วงนี้พี่หนุ่มได้มีโอกาสพูดคุยกับผู้ประกอบการรีสอร์ทโรงแรมต่างๆที่เขามาออกบูธ
อ๋อ อ่าฮะ
ที่ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์เนี่ย
เขาไปว่ายังไงบ้าง
เขาบอกว่าโรงแรมช่วงนี้ถ้าเลยกลางเดือนของกุมภาพันธ์ไปแล้วเนี่ยอันนี้เริ่มว่างแล้ว
อืม
งั้นก็เชื่อว่าปัจจุบันคนก็ยังโหยหาในเรื่องของอากาศเย็นๆอยู่
ถูกต้อง
ไปสัมผัสอากาศเย็นๆกันกันอยู่นะครับ
อือฮึ
งั้นเรื่องราวต่างๆตรงนี้เนี่ยเราก็ภาคภูมิใจนุสลา
ใช่
เมื่อเราได้เก็บเกี่ยวเรื่องราวต่างๆของการเดินทางท่องเที่ยวทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะฮะ แล้วพี่หนุ่มภาคภูมิใจอีกอย่างหนึ่งเลย
ว่า
จำได้ไหมว่าเราเคยพูดถึงเขาพนมรุ้งที่จังหวัด บุรีรัมย์
บุรีรัมย์
ที่นางรองเรื่องของ
ขาหมูไง
ขาหมูปัจจุบันอำเภอนางรองเขามีโรงแรมระดับสี่ดาวนะ
<laughs> โอ้
มาสร้างขึ้นใหม่แล้วน่าไปพักแรมมาก
อ่ะ
อ้าวนะครับ
ใครที่ไม่รู้ว่าจะเดินทางไปไหนนะคะสำหรับวันหยุดยาวๆที่จะมีติดต่อกันในปีนี้ก็เลือกที่จะเดินทางไปภาคตะวันออกเฉียงเหนือ
ครับ อืม ครับ ถูกต้อง
ก็แล้วกันค่ะ
ครับ
เดี๋ยวพักกันก่อนนะคะช่วงหน้าเจอกันช่วงสุดท้ายของรายการค่ะ